สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel คลิปนี้นะคะซอฟจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับนวัตกรรมในการออมเงินแบบใหม่ พูดเรื่องตังค์นี่ตาเราลุกวาวเลยนะ <laughs> และสิ่งนั้นก็คือตาดา นี่เลยค่ะ งงสินะคะว่าโทรศัพท์เนี่ยจะออมตังค์ได้ยังไง แน่นอนค่ะ เพราะว่าในโทรศัพท์เรามีอะไรคะ application ถูกต้องค่ะ ในโทรศัพท์มี application ซึ่งซอฟไปเจออยู่แอปหนึ่งมาค่ะ ขออนุญาตเปิดก่อนอ่าและแอปที่ซอฟกำลังจะพูดถึงนั่นก็คือแอป adpocket adpocket นะคะก็คือจะเป็นแอปที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถสะสมแต้มและเอามาแลกเป็นตังค์ได้เนอะฟังดูเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะเราจะได้ตังค์ค่ะ อันนั้นเรื่องเด็ด <laughs> ซึ่งวิธีการในการหาแต้มที่จะทำให้เราสามารถมาแลกเป็นตังค์ได้เนี่ยมีหลายวิธีมาก คือถ้าให้พูดเฉยๆนี่อาจจะงงนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลย เริ่มแรกนะคะ เราก็มาดูที่ adpocket ค่ะ จิ้มเข้าไปตรงนี้อ่าพอเราเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นหมูอู๊ดน้อยร่าเริงอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวกลมน่ารักมากๆ ซึ่งหมูอู๊ดตัวนี้เนี่ยก็เป็นหมูอู๊ดนะคะ แล้วก็ พร้อมกับตัวเลขข้างล่างและตัวเลขด้านล่างนี้นะคะ ก็คือแต้มของเราที่สะสมมาได้และมันจะกลายเป็นตังค์ให้เราค่ะ <laughs> ที่เห็นซอฟมีอยู่ สามพัน กว่าแต้มตรงนี้นะคะ ก็คือเกิดจากการที่ซอฟไปสะสมมาค่ะ เดี๋ยวซอฟจะบอกว่าสะสมยังไง แต่ว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราสมัครเข้ามาใหม่เหมือนตอนแรกที่ซอฟเข้ามาเนี่ยซอฟก็ได้มา สามร้อย แต้มจากการดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนครั้งแรกของซอฟนะคะ โอเค เอาละค่ะ และทีนี้ทีเด็ดที่เรารอคอยก็มาถึงค่ะ ถ้าแต้มของเรากลายเป็นตังค์เนี่ย ภารกิจของเราก็คือ ตามหาแต้มสิคะรออะไร <laughs> มาทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าแต้มเนี่ยจะมาจากทางไหนได้บ้าง วิธีแรกเลยนะคะ ก็คือการที่เราสมัครแล้วก็ลงทะเบียนครั้งแรกอย่างที่ซอฟบอกไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ ว่าลงทะเบียนแล้วสมัครครั้งแรกเราจะได้ สามร้อย แต้มฮันนะแล้วพอเรามีแอปนี้บนโทรศัพท์เราปุ๊บนี่เลยค่ะ พอเราติดตั้งแอปเสร็จปุ๊บเขาก็จะสามารถเป็น lock screen แบบนี้ให้เราได้ค่ะ พอเป็นแอปสกรีนแบบนี้แอปสกรีนไม่ใช่ lock screen <laughs> lock screen คือหน้าจอปลดล็อกมือถือแบบนี้นะคะ ก็งงแล้วเนี่ยพอเป็นหน้าจอปลดล็อกมือถือแบบนี้แล้วเนี่ยทุกครั้งค่ะที่เราเปิดหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาเราก็จะสามารถสะสมแต้มได้ จากการดูโฆษณาหรือว่าข่าวสารต่างๆนะคะ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลยค่ะ ดูว่าโอ้มีอะไรอัปเดตบ้างนู่มาพอเราดูข่าวสารปุ๊บเราสนใจอันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยบางทีเขาก็จะขึ้นนะว่าแบบถ้าเราดูโฆษณาอันนี้หรือดูเนื้อหาอันนี้เนี่ยเราจะได้แต้มเท่าไหร่อ่าสมมติว่าซอฟโอเคอยากจะดูอันนี้เพิ่มเติมค่ะ เราก็เลื่อนซ้ายเลย แล้วเขาก็จะพาเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของกิจกรรมหรือข่าวสารที่เราสนใจค่ะอืมและแน่นอนค่ะ ตอนนี้แต้มก็ตกเป็นของเราแล้วค่ะ สำหรับในส่วน lock screen เนี่ยนอกจากโฆษณาแล้วนะคะ ก็ยังมีคอนเทนต์ต่างๆอ่ะอย่างอันนี้นี่เลยเราก็จะดูข่าวสารได้นี่ค่ะ อย่างอันนี้มีข่าวของพี่พีคใช่ไหมคะว่าหน้าผากหายดีปัดหนุ่มรุมจีบโต้สเปคสูงอะไรแบบ ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็คือจะมีข่าวสารให้เราได้อ่านด้วย ก็จะมีเป็นคอนเทนต์ต่างๆนะคะ จาก magazine หรือว่าเพจดังๆ ให้เราอ่านได้ด้วย โอเคค่ะสำหรับหน้าจอ lock screen ยังไม่หมดนะ เราโกยแต้มได้อีกนี่เลยค่ะ นอกจากจะมีข่าวสารคอนเทนต์อะไรให้เราอ่านได้แล้วเนี่ยเขาจะมีอันนี้ด้วยซอฟชอบมากนี่เลยค่ะ เดี๋ยวหาก่อน นี่เลยนี่เลย Lucky Draw นี่ Lucky Draw ค่ะ ก็คือการสุ่มชิงโชคหรือจับฉลาก ก็จะมีทุกวันนะคะ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปค่ะ ซึ่งอันนี้ง่ายมาก แค่เราเลื่อนซ้ายปุ๊บเขาก็จะบอกเลยว่าเราเนี่ย Lucky Draw ได้หรือไม่ได้นี่ยกซอฟยกตัวอย่าง วันนี้ยังไม่ได้เลื่อนค่ะสำหรับวันนี้ซอฟได้เป็นลุ้นฟรีบัตรเงินสด หนึ่งร้อย บาทเฮ้ยเนอะร้อยหนึ่งนี่กินข้าวได้เกือบสามมื้อเลยนะอ่ะเลื่อนค่ะชรึบ <laughs> ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเหมือนเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทำให้เราได้เล่นสนุกสนุกได้เลยทุกวัน เพราะว่าเขาก็จะสับเปลี่ยนไปเรื่อยของรางวัลก็จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยเหมือนกันนะคะ นอกจากจะมีเป็นวันนี้เป็นบัตรเงินสดบางทีก็จะเป็นแบบเออ gadget ของเก๋ๆนะคะ หรือว่าบัตร gift voucher บัตรกินอาหารฟรีอะไรแบบนี้ ซึ่งต้องคอยติดตามค่ะ <laughs> ในส่วนของหน้าจอล็อกมือถือผ่านไปเราลองมาดูในแอปบ้าง เมื่อกี้นี้เนี่ยแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มด่านแรกในการสะสมแต้ม ทีนี้ถ้าเราอยากจะได้แต้มมากขึ้นนะคะ เราเข้ามาในแอปนะคะ แล้วเราก็เลื่อนมาตรงข้างบนนี่เป็นน้องหมูแล้วก็มีรูปเงินอยู่ข้างในเนี่ย ในส่วนของตรงนี้นะคะก็ก็จะมีแอปแนะนำค่ะ แอปแนะนำที่แนะนำให้เราโหลดแล้วเราก็จะได้แต้ม อย่างวันนี้ที่เห็นนะคะ ก็จะมีแอป Hearthstone นะคะ เป็นเกมพอเราโหลดแล้วก็จะได้ ห้าสิบ แต้มนะคะ หน้าที่เราค่ะก็แค่ดาวน์โหลดแล้วก็ลองเล่นดูแล้วเราก็จะได้แต้มค่ะ แต้มเป็นของเรา <laughs> คือบางทีก็จะเป็นแอปที่เราบางทีอยากโหลดอยู่แล้วนึกออกไหมคะ แล้วแบบเฮ้ยโหลดแอปที่เราอยากได้และเราก็ได้แต้มแล้วแต้มก็กลายเป็นตังค่ะ ดีตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ นอกจากการดาวน์โหลด application เราได้แต้ม และก็มีอีกทางหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการชวนเพื่อนอ่าไป invite friend นะคะ เรากลับไปที่หน้าแรกค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะ ขวาล่างจะมีคำว่า invite friend ค่ะ นี่เราก็กดเข้าไปเลย เราชวนเพื่อนได้หลากหลายช่องทางมาก เอาที่เพื่อนเราสะดวกและเราก็สะดวกกันนะคะ แล้วพอเราชวนเพื่อนเราโหลดแอป adpocket เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเพื่อนเราโหลดสำเร็จหนึ่งคน เราก็จะได้หนึ่งร้อยแต้มกระจิงกระจิงนะคะ นอกจากเราจะได้หนึ่งร้อยแต้มเนี่ยเพื่อนเราที่โหลดเสร็จแล้วก็ได้หนึ่งร้อยแต้มเหมือนกัน ฮีเพราะงั้นอย่ารอช้าค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้แต้มพิเศษเพิ่มเติม หนึ่งร้อย แต้มเนี่ยเดี๋ยวซอฟจะแปะลิงก์นะคะไว้ใน description ใต้คลิปเลย เข้าไปดาวน์โหลดตามลิงก์นี้นะคะ แล้วทุกคนก็จะได้เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย แต้ม จาก สามร้อย ก็จะได้เป็น สี่ร้อย เลยนะ เพิ่มมาตั้งร้อยหนึ่งเลยนะเฮ้ยค่ะ และหลังจากที่เรานะคะโกยแต้มกันไปอย่างสนุกสนานแล้ว ทีนี้แต้มของเราจะเป็นตังยังไงเนี่ยเอ้ย อันนี้ต้องไม่พลาดค่ะ นี่เลย พอสมมติว่าเราได้แต้มมาในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราจะไปแลกเป็นตังค์อ่าแล้วก็ไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ข้างบนที่จะเป็นรูปบ้านเล็กๆ อันเนี้ย <laughs> เสร็จแล้วปุ๊บ ก็อย่างที่เห็นค่ะว่าเราสามารถเอาแต้มของเราไปแลกเป็น Wallet by True Money แล้วพอแต้มของเรากลายเป็นเงินใน Wallet by True Money ปุ๊บ เราก็สามารถเอาไปจ่ายค่าโทรศัพท์นะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ เติมเงินมือถือ เติมเงินเกม ซื้อสติกเกอร์ไลน์ก็ได้นะคะ และทีเด็ดเนี่ยที่ซอฟชอบมากนั่นก็คือ สามารถโอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีเราได้ค่ะ <laughs> ชอบตรงนี้ หรือนอกจากที่จะแลกแต้มของเรากลายเป็นเงินใน Wallet by True Money แล้วเนี่ย แล้วเราก็เข้าไปในช็อปค่ะในช็อปเนี่ยเราก็สามารถจะเอาแต้มของเรานะคะ แลกเป็นของเก๋ๆได้ด้วยนะ เฮ้ยอะง่ายๆเลยก็คือพอเราได้แต้มมาปุ๊บเราก็สามารถแบ่งปันใช้ได้ตามอัธยาศัยของเราเลยค่ะ <laughs> ดีแค่เปิดใช้งานทุกวันสะสมแต้มไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเราได้หยอดกระปุกทุกวันแล้ว ที่สำคัญได้หยอดกระปุกและเราอาจจะได้เป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลจากการ lucky draw อีกด้วยนะ เย้ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในวันนี้กับนวัตกรรมในการออมเงินขั้นสุดยอด ว่าไปนู่น <laughs> application adpocket อย่าลืมนะ โหลดจากลิงก์ที่ซอฟแปะไว้ใน description ใต้คลิปเนี่ยจะได้เพิ่มอีกคนละ หนึ่งร้อย แต้ม สมัครครั้งแรกจาก สามร้อย ก็จะได้กลายเป็น สี่ร้อย แต้มเลยนะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนถูกใจนวัตกรรมในการออมเงินขั้นสุดยอดของซอฟในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะและสำหรับใครเนี่ยที่อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมของ application ตัวนี้เนี่ยอาจจะอยากทราบโปรโมชั่นเพิ่มเติมหรือข่าวสารกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเขาได้ที่นี่เลยค่ะ ซอฟได้ข่าวมาว่าที่เพจนี้เนี่ยเขาแจกของบ่อยมากเลยนะ ไม่ไลค์ไม่ได้แล้วล่ะซอฟว่า <laughs> สำหรับคลิปนี้ซอฟลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย